การ์ดเพื่อนใจ จากเพจวิชาใจ พักก่อนก็ได้ เรื่องไหนคิดไม่ออกก็ทิ้งมันไปก่อน ปัญหาอะไรในโลกนี้มันก็ของชั่วคราวทั้งหมดแหละ ปัญหาทั้งหลายบางทีเกิดขึ้นนะ เรารู้สึกว่าจริงจังนะ แก้ไม่ตก เวลาผ่านไป ปัญหานั้นน่ะหายไปหมด ไม่มีความสำคัญอะไรแล้ว ปัญหามันก็แก้ตัวของมันเอง คำสอนโดยพระอาจารย์ปราโมทย์ พาใจกลับบ้าน คนส่วนมากไม่ไหลไปสู่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็หลงอยู่ภายใน โลกภายในที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ต่างๆ คิดเอง เออเอง สุขเอง ทุกข์เอง ดังนั้นเราควรกลับมาอยู่กับร่างกาย กลับมาอยู่ที่นี่เวลานี้ ที่บ้านแห่งกาย นี่คือวิธีง่ายๆในการกอบกู้ใจจากความหลง แก้วที่ว่างเปล่า ดับกระหายให้ใครไม่ได้ หมายถึงการดูแลตัวเองไม่ใช่การปรนเปรอตัวเอง แต่เป็นความรับผิดชอบพื้นฐาน การดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น แต่ละเลยตนเองอาจดูยิ่งใหญ่ แต่ไม่ยั่งยืน ถ้ารักที่จะดูแลผู้อื่นให้ดี เราต้องเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ดีด้วย ดั่งแก้วที่ว่างเปล่า ดับกระหายให้ใครไม่ได้ เทียนที่รักจะมอบแสงสว่างและความอบอุ่น ก็ต้องรู้จักต่อไส้ เพิ่มไขขี้ผึ้งตนเองอยู่เสมอ หากมีคำถามในใจที่ว่า ทำดีกับเขาด้วยความจริงใจ แต่ทำไมเขาไม่ทำดีกับเรา มีแต่ยิ่งจะเอารัดเอาเปรียบ เพจวิชาใจก็ได้อธิบายไว้ว่า ความคาดหวังจากการทำความดี แม้เพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้เราทุกข์ได้ เราคิดดี พูดดี ทำดี เพื่ออบรมจิตใจเราให้ดี ไม่สร้างปัญหาให้ตนเองและผู้อื่น เราไม่ได้ทำดีเพื่อหวังเปลี่ยนใจใคร ความดีความไม่ดีของผู้อื่นนั้น แม้จะมีผลต่อเรา มันก็เป็นเรื่องของผู้อื่น ซึ่งบางครั้งก็เกินขอบเขตที่จะไปกะเกณฑ์ได้ กับเหตุการณ์ที่มันไม่ถูกต้อง ยอมกันได้ก็ยอมไป ถ้าพิจารณาแล้วว่าการอลุ่มอล่วยหรือการปล่อยเลยตามเลยจะทำให้ปัญหาลุกลามบานปลาย ก็บริหารจัดการไปตามเนื้อผ้า ไม่มีความจำเป็นต้องไปขุ่นมัว หรือลังเลสงสัยที่จะทำแต่กรรมดี ดีกับเขา ดีกับเรา สิ่งที่เราคิด เราพูด เราปฏิบัติกับผู้อื่น ไม่ว่าดี ร้าย หรือเป็นกลางๆ จะย้อนกลับมาหาเราวันใดวันหนึ่ง ทำร้ายผู้อื่น คือทำร้ายตัวเองในอนาคต ทำดีกับผู้อื่น คือการดูแลตัวเองในอนาคต ทำดีต่อกันไว้ดีกว่า ดีกับเขา ดีกับเรา สัมภาระ สัมภาระ 5 ประเภท ที่ทำให้ชีวิตหนักหนาโดยไม่จำเป็น ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่มีประโยชน์ แต่ยังเผลอไปแบกไว้ ลองสำรวจกันดูนะ สัมภาระที่ 1 อดีต ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ดีหรือไม่ดี น่าจดจำหรือไม่น่าจดจำ สัมภาระที่ 2 ความรู้สึกผิด สัมภาระที่ 3 ความคาดหวัง สัมภาระที่ 4 ความดีไม่ดีของคนอื่น สัมภาระที่ 5 ทัศนคติที่ไม่ดี เรามาวางสัมภาระหรือวางภาระที่ไม่จำเป็นเหล่านี้กันดีกว่า แล้วทำหน้าที่ของตนเองให้ดี เหตุผลของใคร ความพยายามให้คนอื่นเข้าใจเหตุผลของเรา คือสัญญาณของอัตตา ความพยายามเข้าใจเหตุผลของคนอื่น คือเครื่องหมายของเมตตา เมื่ออัตตาครองใจ เหตุผลของเราจะเป็นใหญ่ อย่าปล่อยให้เหตุผลของเราใหญ่ จนไม่เหลือพื้นที่ใจให้กับเหตุผลของคนอื่น ดังนั้นอย่าปล่อยอัตตาครองใจ จนไม่เหลือพื้นที่ให้กับความเมตตา ไม่อินก็ไม่ทุกข์ อินเรื่องของคนอื่น ก็สุขสุขทุกทุกเรื่องของคนอื่น อินเรื่องของตัวเอง ก็สุขสุขทุกทุกเรื่องของตัวเอง อินเรื่องไหน จิตใจก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของเรื่องนั้น อินมากก็ทุกข์มาก อินน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่อินก็ไม่ทุกข์ เท่าทันสมมุติ คำสอนจากหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ท่านได้กล่าวไว้ว่า โลกนี้ก็ถูกสมมุติขึ้นมาอีกเหมือนกัน สำหรับคนที่รู้แล้ว เขาก็เกิดอยู่ในโลกสมมุติอันนี้ได้ แต่เขาไม่ติดในสมมุติใดๆในโลกนี้ทั้งหมด ดุจดอกบัวแม้เกิดในโคลนตม แต่เมื่อพ้นน้ำขึ้นมาแล้ว ไม่มีกลิ่นโคลนตมอยู่อีก อย่างผู้ใหญ่บ้าน กำนันก็คนธรรมดานี่เอง แต่เราสมมุติขึ้นมา ครูอาจารย์ ตำรวจทหารก็สมมุติขึ้นมา อย่างโลหะ เราก็เอามาสมมุติเป็นเหรียญ1บาท เหรียญ5บาท หรือธนบัตรใบละ10บาท ใบละ20บาท ใบละ100บาท ใบละ500บาท ก็คือกระดาษนี่เอง หรือทองคำ มันก็เป็นโลหะชนิดหนึ่ง เรามาสมมุติให้มันมีค่าเท่านั้นเท่านี้ แต่มันก็เป็นของจริง จริงโดยสมมุติ ให้เรารู้จักสมมุติจริงๆ และอยู่กับสมมุติได้ ถ้าเราไม่รู้จักสมมุติจริงๆแล้ว เราก็จะไปติดมัน ผี เทวดา นรก สวรรค์ นิพพาน ก็เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้น แต่ก็เป็นจริงโดยสมมุติ ขณะนี้เพจวิชาใจนะคะ ได้เขียนหนังสือเพิ่มนะคะ จากหนังสือเล่มเดิมคือดีต่อใจ ตอนนี้มีหนังสือเล่มใหม่คือปรับจิตเปลี่ยนใจนะคะ ปรับจิตเปลี่ยนใจเนี่ยประกอบด้วยเรื่องเล่าและบทความสั้นๆ รวม 24 เรื่อง มีภาพประกอบใหม่ที่คุณฝนศิลปินคู่บุญของเพจได้วาดขึ้นมา เพื่อหนังสือเล่มนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ทางเพจนะคะ ทางสำนักพิมพ์นะคะ ก็มีการจัดพิมพ์สี่สีทั้งหมด 96 หน้า จำหน่ายในราคา 29 บาท พร้อมวางจำหน่ายที่ 7-Eleven ทั่วประเทศในวันศุกร์ที่ 28 มกราคมนี้ค่ะ รายได้ของลิขสิทธิ์ผู้เขียนทั้งหมดนะคะ สมทบกับรายได้ส่วนหนึ่งจากสำนักพิมพ์ฟรีมายด์ บุ๊คสมายด์ และ 7-Eleven มอบให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์รักษาเด็กป่วยพิการทางการเคลื่อนไหวและสมองค่ะ เนื่องจากครั้งนี้นะคะ มียอดพิมพ์ไม่มากนัก เมื่อเทียบกับจำนวนสาขาของ 7-Eleven ที่มีมากนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้อ่านหาหนังสือเล่มปรับจิตเปลี่ยนใจนี้ไม่เจอ ดังนั้นในช่วงเวลาต้นเดือนกุมภาพันธ์ทาง 7-Eleven เนี่ยจะบริการเปิดให้สั่งซื้อทางออนไลน์ได้ค่ะ และสามารถไปรับหนังสือได้ที่ 7-Eleven สาขาที่ผู้สั่งสะดวกแวะไปรับเลยนะคะ สำหรับท่านที่ประสงค์สั่งซื้อ 100 เล่มขึ้นไป พี่ๆที่ Book Smile เนี่ยจะจัดส่งให้ถึงบ้าน โดยไม่คิดค่าจัดส่งเลยค่ะ สามารถติดต่อคุณเปิ้ลที่ 0910047760 หรือคุณจารุพรที่ 0910047761 ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากท่านอื่นๆสะดวกอ่านทางออนไลน์นะคะ ทางเพจวิชาใจก็จะทยอยนำบทความที่ไม่ยาวเกินไปมาแบ่งปันให้ในเพจวิชาใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังค่ะ